มานหัวใจ เธอคิดถึงจนกลายเป็นรักอยาก
เป็นภาพแล้วก็บรรยากาศบรรยากาศที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักกันโปรยเส้นทางกุหลาบนี้ให้กับเจ้าบ่าวและก็เจ้าสาว ซึ่งต้องบอกว่าน้ำตาที่เกิดขึ้นระหว่างบ่าวสาวนั้นเป็นน้ำตาแห่งความปลื้มปิติและก็ความยินดี ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวสักนิดนึงค่ะ ค่ะและแน่นอนค่ะบนเวทีแห่งนี้เราจะขาดผู้เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ผู้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับบ่าวสาวของเราไม่ได้เลย ในโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญนะคะ คุณพ่อและคุณแม่ของเจ้าบ่าวและเจ้าสาว ขึ้นด้านบนเวทีเพื่อยืนเคียงข้างลูกชายและลูกสาว เข้าสู่พิธีอันทรงเกียรติในลำดับถัดไปค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ คุณพ่อสมนึกเผ่าล้วนงาม คุณแม่พิสมัยสังสนั่นนะคะ คุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าว และคุณพ่อบุญเลิศแถมวิจิตรคุณแม่ปรานอมแก้วโรจน์ขอเรียนเชิญทั้งสี่ท่านด้านบนเวทีค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ด้านบนเวทีนะคะ คุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวยืนข้างเจ้าสาว คุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวยืนข้างเจ้าบ่าวค่ะ ยืนเคียงข้างลูกชายและลูกสาวในวันสำคัญและจะเข้าสู่พิธีการอันทรงเกียรตินี้ร่วมกันค่ะ เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ต้องบอกว่าทั้งสี่ท่านผู้เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ผู้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับครอบครัว แล้ววันนี้คุณพ่อคุณแม่ก็จะยืนเคียงข้างลูกชายและลูกสาวเช่นเดียวกัน ในลำดับถัดไปดิฉันขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการของท่านประธานในพิธีค่ะ ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ให้เกียรติขึ้นคล้องมาลัยมงคล และกล่าวอวยพรแก่บ่าวสาว ขอเรียนเชิญท่านสมไทยขวัญชัยเกษมสุข นายกเทศมนตรีตำบลเบิกไผ่กราบเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ
ค่อยๆเดินนะลูก เดินตามไปค่ะ
เรียนเชิญท่านประธานกล่าวอวยพรค่ะ
ครับเรียนผู้ใหญ่สมัยของแก้วผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าตำบลเบิกไผ่คุณสร้อยจันเปรมสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเบิกไผ่และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกๆท่านนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวเผ่าล้วนงามนะครับแล้วก็ครอบครัว แถมวิจิตรครับซึ่งสองครอบครัวนี้วันนี้จะเป็นทองแผ่นเดียวกันนะครับแล้วก็ต้องแสดงความยินดีกับคุณพี่สมนึกและก็คุณพี่พิสมัย เผ่าล้วนงามนะครับเพราะว่าท่านทั้งสอง ที่ได้ให้เกียรติ เชิญผมมาเป็นประธานในในการกล่าวให้โอวาทในการ ใช้ชีวิตคู่กันนะครับการใช้ชีวิตคู่กันนั้นมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนจะบอกว่ายากก็ว่ายากจะบอกว่าง่ายก็ว่าง่ายก็ขอให้เราทั้งสองน้องออยกับน้องแนทดูตัวอย่างจากคุณพ่อคุณแม่ของเราทำไมท่านทั้งสองครองรักครองเรือนมาอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับการใช้ชีวิตคู่กันนั้นเราต้องใช้สติในการครองเรือนและก็มีมีเหตุและมีผลในการตัดสินใจปัญหาเวลามีปัญหากันนะครับ ยุคนี้สมัยนี้ไม่มีคำว่าผู้หญิงเป็นช้างไอ้ผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้าผู้หญิงเป็นเท้าเท้าช้างเท้าช้างหลังก็ <laughs> ตื่นเต้นครับก็ยุคนี้เท่ากันหมดครับหญิงชายเท่ากันเท่าเทียมกันไม่มีทั้งเช้าหน้าและทั้งเช้าหลังนะครับก็ขอให้เราก้าวไปพร้อมๆกันจับมือก้าวไปพร้อมๆกันและไปกันอย่างมั่นคงวันนี้เป็นบันถือว่าเป็นบันไดขั้นแรกที่เราจะใช้ชีวิตคู่กันนั้นเราจะต้องเจอปัญหาเจออุปสรรคอะไรอีกมากมายก็ขอให้เราทั้งสองให้ ต้องใช้สตินะครับในการของเรือนกันนะครับก็จะฝากข้อคิดในการใช้ชีวิตคู่กันนั้นข้อที่หนึ่งอดทนการใช้ชีวิตคู่กันนั้นลิ้นกับฟันย่อมมีกระทบ ทบกันได้ก็ขอให้เราทั้งสองต้องอดทนซึ่งกันและกันข้อที่สองอดออมการใช้ชีวิตคู่กันนั้นเรื่องค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องที่สำคัญขอให้เราใช้จ่ายอย่างระมัดระวังขอให้ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าหลักเศรษฐกิจพอเพียงข้อที่สามอภัยการใช้ชีวิตคู่กันนั้นย่อมมีผิดมีพลาดกันได้ก็ขอให้เราทั้งสองให้ทั้งน้องแนทและก็น้องออย ให้อภัยซึ่งกันและกันส่วนข้อสุดท้ายนี้สำคัญที่สุดคือซื่อสัตย์การใช้ชีวิตคู่กันนั้นเรื่องซื่อสัตย์เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะจะทำให้ชีวิตคู่ของเราของน้องทั้งสองเนี่ยใช้ชีวิตคู่กันครองรักครองเรือนกันจนถือไม้เท้ายอดทองและตะบองยอดเพชรนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆในสากลโลกอันได้แก่พระสยามเทวาธิราชพระแก้วมรกตและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆที่น้องแนทและก็น้องออยเคารพนับถือตลอดจนท่านเจ้าภาพตลอดจนแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านเคารพนับถือจงช่วยคุ้มครองปกปักให้น้องแนทและน้องออยอ่า ของรักของเรือนกันอย่างมีความสุขจนถึงไม้เท้ายอดทองและตะบองยอดเพชรนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองนอนหลับก็ได้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินแสนและขอให้กิจการ กิจการ ลิเก ลิเกครับเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองเฮงเฮงปังปังรวยๆนะครับแล้วก็ขอให้มีโซ่ทองไว้คล้องใจจะเป็นหญิงก็ได้จะเป็นชายก็ดีและขอให้เด็กที่เกิดมาเป็นอภิชาตบุตรเป็นอภิชาตบุตรีขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณท่านประธานในพิธีเป็นอย่างสูงค่ะ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลเบิกไพรค่ะ และในลำดับถัดไปดิฉันขอกราบเรียนเชิญ ท่านผู้ใหญ่สมัยคล่องแคล่ว ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบล